ดูน้ำป่าไหลหลากกันนะครับนี่นะฮะ เกิดจากฝนตกนะครับฝนตกหนักมากครับ นะ เสียงน้ำดังน่ากลัว กิ่งไม้ต้นไม้นะครับไหลลงมาตามน้ำ เนี่ยฮะท่วมสะพาน ยืนก็แบบไม่อยู่นะครับ ดูฟังเสียงน้ำนะครับเสียงน้ำ นะครับ นี่ครับทั้ง ทั้งกิ่งไม้เศษไม้ลงมาหมดนะครับ น่ากลัวมากครับมาอย่างแรง อืม ดูนะครับ มาหมดทั้งกิ่งไม้นะครับ มาเป็นละลอกละลอกเลย โอ้ย หลบไม่ได้ นะมีคนติดอยู่ข้างบนนะครับติดมาลงมาไม่ได้นะฮะ
ไอ้จมเปอร์เซ็นต์หลายกว่าตายลอย สองถึงสาม เท่าพู้นครับ ถ้าตายลอยก็มีส่วนหนึ่ง มันก็เป็นแก๊สสะสมแล้วก็มันก็ลอยขึ้น
ต้มปลาแดก ต้มปลาแดก ต้มปลาแดกใส่พริกหยวกด้วย เขาสิได้ขยาย เขาเสียผ้าเข้มข้นเอา
อันใด อันใด
พอยอสินเห็นเนาะ
ปลาอีหยังโนด
เฮ้ยกระดูกเนี่ยอุ้ยสองโต
เอาบักอันนี้
เดี๋ยวคนที่เข้าหา เหลือเก็บ เอาไว้นี่แหละเสีย
อีกสองอาทิตย์ก็จริงตัวนี้
แม่นเด็ก มันโดนเขาสองอาทิตย์
ยกก้นมัน
ไป
เออนั่งลงนั่งแล้ว
ถ้าไปน้องขุนจังถ้าไปน้อง
ไอ้จีนั่งลงเออ
ปีนี้น้ำป่ามาครับ มาตามถนนแล้วมาลงหนองกุ้งครับ ฟ้าวสอนออกก่อนกุ้งมันจะตายครับ ปีนี้มาสองรอบครับ
รุนแรง
รอบแรกบ่รุนแรงปานใดรอบสองอ่ะท่วมมานำทางล้นเขานำบ่อกุ้งครับ ตามไอ้ตามถนนมาครับไอ้ฝนตกแห้งครับ มันก็ปริมาณฝนเยอะมันก็ ท่วมมากครับเอ่อ น้ำป่ามันพัด ปุ๋ยพัดยาเขาเจ้าที่ป่ามันมาครับ มันก็เป็นน้ำแดงน้ำปุ๋ยที่เขาเจ้ามา มันมาลงบ่อกุ้งมันไวต่อไอ้สารเคมีครับ มันก็พากันตายครับ นี่ตำบลบัวบาน มันก็ที่บ้านก็สิบกว่าราย ยี่สิบรายแล้วแต่ครับ ปีใดมาหลายก็หลายครับ ปีนี้เพิ่นบอกว่าสิบกว่ารายนี่แหละครับที่ผมเห็น น้ำแดงเข้าบ่อครับ มันเฮ็ดให้กุ้งตาย มันก็เกิดความเสียหายอยู่ อ่า ทางกรมประมงแล้วแต่เพิ่นจะช่วยบ่ช่วยก็แล้วแต่ เพราะว่ามันคูมันบ่ได้ขาดหลายครับ หม้องพู้นเพิ่นขาดหลายเพิ่นก็ไปสำรวจให้อยู่ครับ ที่ขาดเป็น อ่า เป็นแถวเป็นคลองไปครับ